เพิ่นกำลังฝัดข้าวไหม้ ข้าวเม่าเนาะ
ข้าวเม่า
เพิ่นกำลังตำข้าวเม่าเนาะท่านผู้ชม อันนี้ลายหยังสิ้นมุกบ่
เป็นมุก
อ๋อจักมือได้ผืนหนึงนะ
โอ้ผืนหนึงประมาณ3 มือ
เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่เจ้าก็ตำเป็น
เฮาและตำมัน
โอ้เจ้าบ่ตำ เจ้าของสีมือเพิ่นเนาะ
อยากกินบ่ข้าวเม่านี่คืออยากกินกระทาก่อน
โอ้ โอ้ตำแล้วเรากินได้เลยบ่เนี่ย ข้าวเม่าสดๆจากครก เดี๋ยวเราจะมาลองกินเบิ่ง
ครับ ถ้า เราต้องฟ้าแม่
แม่ค้าน้อย เว้าถึกใจไอ้เหมาเลยนี่แหละ
ซอยแม่ได้ล่ะ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ ฝากติดตามแน่ว่าสิ เว้าเป็นบ่
ค่ะ
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่บ่าวต้อยพาพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นจักสานตำฮูกแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทางบ่าวต้อยนี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตำข้าวเนาะเป็นการตำข้าวด้วยครกมือหรือว่าข้าวซ้อมมือแล้วเนาะ เนาะ แต่ว่าบ้านนี้มีไฟฟ้า แต่บางหลังเพิ่นก็บ่มีโรงสี แต่บางหลังคาได้มีโรงสีแล้วแต่ว่ามันน้อยนะเพิ่นก็ตำเอาแต่ถ้ามาเมืองนองส่วนหลายเนี่ยเพิ่นตำเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกำลังตำอยู่เนาะ อ๋อคือข้าวเม่าบ่ โอ้ เพิ่นกำลังตำข้าวเม่าเนาะท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดข้าวเม่าเนาะ โดนบ่ตำเนี่ย
โดน
โดนบ่เป็นชั่วโมงพุ่นบ่
ฮอดแล้วสมอง
ฮอดชั่วโมงแล้วเนาะ ตำแล้วยังได้มาฟัดอีกได้เนาะ อ๋อ มันข้าวเม่ามันเป็นข้าวที่บ่แห้งเนาะมันก็ตำมันจะเป็นก้อน เอาตำเลย อันนี้บ้านหยังเกาะแม่
กูแคน
บ้านโอบ้านกกแคน
อืม
เมืองนองเนาะ
โอ้ตำหู ตำหูอีกเนาะ สิ้นบ่
เออ
จะกัดบ่สิ้นนี่ว่าจังได
เพิ่นจะกัด
จึงกัด อันนี้นี่
บ้านก็แค้นมาคือเออ
เอิ้น
กันกับบ้านอารมณ์ไหม
อ๋อบ้านกกแคน
บ้านน้ำกัน
นำกันกับบ้านนาลุงไม่
สิ้นเด้สิ้นผู้นุ่งนี่ภาษาเขาว่าจังไดก็
เออ เซ็ตแซด
แซน
มีทุกเฮือนเลยที่ต่ำนี่เนาะ ทุกเฮือนเลย
ตำหุกเนาะ อันนี้ลายหยังสิ้นมุกบ่
มุก
อ๋อมุกเท่าใดอันนี้มุกหยังนี่1 2 3 4 5
มุกไป
มุกไป
สาม
มุกสาม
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 มุกไป
มุกไป
มุกสามมุกไป
มุกไป
ไป
โอ้ย
เราเทิงแล้วไปแล้วแปลลาวเป็นสามเนาะ
มุกสาม
มุกสามมุกไป
เฮ็ดตะเจบ่ตาสกันเนาะ เฮ็ดขายบ่หรือว่าเฮ็ดใช้เอง
เฮ็ดใช้
อ๋อใช้เอง เฮ็ดใช้เองจักมื้อได้ผืนหนึ่งนะ
โอ้ผืนหนึ่งประมาณ3 มื้อ
เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่
มา
เจ้าก็ตำเป็น
เฮาและต่ำมันนี่
โอ้เจ้าบ่ตำ
อ๋อ
เจ้าของฝีมือเพิ่นเนาะจักมื้อจักได้ผืนหนึ่งนะ
สามมื้อ
สามมื้อ สามมื้อก็ได้ผืนหนึ่งครับพี่น้องเนาะ วิถีชีวิต เพิ่นกำลัง ต้มหน่อไม้บ่เนี่ยฮะ
เออต้มหน่อไม้
หน่อไม้ ต้มหน่อไม้เนาะ โอ้ แม่เฒ่าเพิ่นเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่พุ่นเนาะ โอ้ ยามแลงแล้วเนาะบ่าย 3บ่าย 4แล้ว ก็ได้มาเยี่ยมยามพี่น้องทางเมืองนองเก็บภาพบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ บ้านกกแคน
อืม
กกแก
นำกันกับบ้านอารมณ์ไหม
บ้านนาลงไม้
อยากกินบ่ข้าวเม่านี่คืออยากกินกระทาก่อน
โอ้บ่
<laughs>
<laughs> โอ้ตำแล้วเรากินได้เลยบ่เนี่ย
แต่
เออตำแล้วก็กิน
โอ้
ตำแล้วก็กินเลยเนาะเพิ่นโอ
ใช้น้ำตาลไม่ใช่
้ใจดี
ไม่ได้ใช้หยังละ
เอิ้นทีมงานเรากินข้าวเม่า
มีที่กินมีที่เข้า
อ้าวบ่ได้ใส่มะพร้าวบ่ได้ใส่กะทิน้ำตาลบ่
ถือว่า
<laughs> บ้า
บ่
กินเลยก็ได้เนาะ
อึด ละ บ่มี
กินเลยให้แซ่
โอ้
โอ้ถือว่าขอบเขตนี้
บ
ว่าเรื่องน้ำใจของเพิ่นนี่ยัง
แม่น
ถือว่ายังดีสมควรเลยพี่น้องเอ้ย
ยังดีสมควร
ถือว่า คือยัง คือแขกคนมาแบบซี้น่ะคือน้ำใจเพิ่นก็ยังเอิ้น
แต่ว่า
ท่ากินท่าหยังนะ
สิ้นนุ่งนี่ตำเองหมดบ่
ตำเองหมด
คือสิ้นนุ่งอยู่ซุมื้อนี่ก็ตำเองหมดนี่อันนี้ก็
เออโดย
โอ้สมมุติคันขายแล้วพื้นเท่าใดส่ำนี่
อ๋อ
ขายบ่
เออ สมมุติคันขายนะ
เงินแต่ตำลังนะ50,000แต่เงินตัวนี้ละ100,000
โอ
อ๋อพอ้แสน
แต่ก่อน50,000เดี๋ยวนี้ละ100,000เนาะเพิ่นว่า
เงินบาทขึ้นเด้
มุกไป
มุกไฟมุกสาม
มุกสาม
ก็เดี๋ยวบอกว่า
โอ้อันนี้ นี่เราบ้านเฮือนเพิ่นก็โอ้หลังใหญ่เลยเนาะเนี่ย มีอัน
ได้กิน
มุงกระเบื้องมุงหยังคักแน่เลยเนาะ
ช่วงนี้นี่ พี่น้อง
มีไฟฟ้านี่มี
ทาง เมืองนองเนาะเขาเจ้าก็พอดีหูดเข้าเนาะ
จานดาวเทียมแล้ว
หูดเข้าเกี่ยวเข้าแบบเข้าพอดีมันเป็นเม่านะแต่ยังบ่ทันได้สุกคัก ถ้าว่าอยากเห็นภาพวิถีชีวิตที่เพิ่น ไปเกี่ยวข้าวนี่เดือนหน้าเนาะ
เอ๊ะนี่ขั้นตอนนี้เพิ่นเตรียมฟัดนะท่านผู้ชม
จะ
อ๋อเปลี่ยน
มาตะเตีย
คนฟัดบ่บัดนี้
เพิ่นอายเด้
เพิ่น
โอ้
เพิ่น
อาย
ยอายเฮ็ดหยัง
อาย เพิ่นอายก็เลยอันนั้นละอันนี้ละเป็นเอื้อยไผบ่
เออ
เป็นไผบ่ พี่มาเบิ่ง
เออ นั่นน้องเฮา
น้องเนาะ
น้องสาว
อ๋อ
น้อง
เพิ่นกำลังฟัดข้าวไหม้ ข้าวเม่าเนาะ
ข้าวเม่า
กับข้าวเว้าข้าวไหม้ก็แม่นเพราะว่า
ข้าวมาลุ่ม
ข้าวเพิ่นฮูดมาใหม่ๆเนาะ
ข้าวมาปุ้นแบนปุ้ม
อะปึ้ม
เออ
อาปึ้ม
ปึ้ม ปึ้มนี่ข้าวเม่าเนาะ
เออ ทำมา
ฟัดข้าวเนาะท่านผู้ชม
บางคนเป็นปึ้ม ของเราลุ่ม
ข้าวเม่าข้าวไหม้ข้าวเม่า ยังตำอีกบ้านหนึงบ่ล่ะ
ยังต่าง
ยังตำอีกบ้านหนึง โอ้ ถือว่า ขั้นตอนนี้บ่แม่นธรรมดาเนาะ
อะไร การ
เป็นกินแล้วบ่ฮะ
ยัง
ยังตำอีกบ้านหนึง
แบบว่า
ฮ้อน
เซาะฮ้อนเอาตัวที่ว่ามัน
มันกินได้แล้วนะ
มันใกล้สิแล้วละแล้วตัวที่มันยังติดเปลือกเอามาตำใหม่
ตำมาอีก
วิธีการคัดกรอง เอาตัวที่มันสำเร็จเนาะ
เถิงเอา
ทำให้เฮาฟัดนี่ไปเบิดเลยฮะนี่
เบิดเครื่องนึงแล้ว นี่เราท่านผู้ชมถือว่าหลังจากที่เพิ่น ตำแล้วก็ฟัดแล้วล่ะ เพิ่นสิให้ทีมงานเฮาซีมเบิ่งเนาะ
ซีมเมืองได้นี่พี่น้อง
ซีมเบิ่งข้าวไหม้ข้าวเม่า
ถือว่าใจดีสมควรนะที่เพิ่นให้ซีมนี่
นี่เนาะ
ซีมนี่กินเลยก็ได้เนาะบ่ซีมแหละกิน
กินเลย
นี่พี่น้อง
กินลองเบิ่ง
กินแล้วเบิ่งเข้าไหม่พี่น้องชนเผ่ามะกล่องเนาะ ชนเผ่ามะกล่องเนาะ
สุภาพมังกร ข้าวเม่าเนาะเพิ่นว่า กินสดๆคานี่เลยโอ้วิตามินใช่ไหม
หอม
หอม เฮาก็ได้อันมาแล้วเนาะท่านผู้ชม ข้าวเม่าสดๆจากครก เดี๋ยวเราจะมาลองกินเบิ่ง
ครับ ถ้ายังให้ดียังให้แซ่บกว่านี้นี่ ต้อง ใส่น้ำกะทิ น้ำตาลเนาะ
โอ้แต่ว่ามันก็มันไปอีกแบบเนาะ
มัน
มันหอมกว่าเฮาสีอีกนะ เฮาตำ
ข้าวอันนี้สีไว้ ข้าวเม่า
ข้าวเม่า
ตำอย่างเดียว
ตำอย่างเดียว
พวกเจ้าเฮ็ดอะไรกินปกติแต่เจ้าเฮ็ดอะไรกิน
กินแบบนี้แหละ
กินแบบนี้เลย
เออ ชื่อน้ำตาลกับบ่มีเงิน ชื่อกะทิกับบ่มีเงินกินแบบนี้เลย
ว่าไป
มะพร้าวก็บ่มี
ข้าวอึดเนาะเถอะเนาะ หอมดีป่ะ คักๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ
กิน
นะ
นั่นละ
อันอยากกินก็เอาบ่นี้เด้อ
ซิม
เมาบ่
บ่พอเป็นฮีต
พี่น้องเลย
โอเคเนาะท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็ได้มาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านกกแคนเนาะ ได้ซิมข้าวไหม้อีกได้มื้อนี้เนาะ
ซีมพี่น้องเอ้ย
บ้าวเที่ยง
ยอมรับ
ใจดีเลย
แซ่บๆใจดีเพิ่นก็ใจดีแล้วก็
ให้ความร่วมมือ
อัธยาศัยดีแห้งนั่นแหละ
ให้ความร่วมมือเนาะ
แม่นแม่นแม่นปกติไปบางบ่อนนี่ เขาเจ้าพบไปแล้ว แล้วก็บ่ให้ถ่ายอีก
กินข้าวไหม้หอมขนาดเนาะ
แม่นแม่นแม่น ก็ต้องขอขอบใจทางอีแม่เพิ่นนำที่ อ่า ໃຫ້ພວກເຮົາ ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືພວກເຮົາຫັ້ນນະ. ພວກເຮົາກໍຢາກຖ່າຍທອດພາບວິຖີຊີວິດແບບຊີ້ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ.
ຈັ່ງໃດກໍຝາກເຂົ້າໄປກົດຕິດຕາມ ມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບບ່າວຕ້ອຍ ແລະກໍບ່າວຕຽງຄຳເນາະ ທາງຊ່ອງ
ຕຽງຄຳນາກາຍ
ແລະກໍຊ່ອງວິຖີຊົນນະບົດທີ່ນຳໂດຍຕ້ອຍເນາະ. ດຽວເຮົາຊິອອກຈາກນີ້ ເຮົາຊິໄປເມືອງຕາໂອ້ຍຕໍ່ ເພາະວ່າເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ດົນເນາະເມືອງນອງ ເພາະວ່າເຮົາມາຫຼາຍຮອບແລ້ວ.
ເປັນທາງຜ່ານ.
ອັນນີ້ເຮົາແວ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນບາງຊ່ວງຂອງເສັ້ນທາງຊື່ໆເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງພຸ້ນລະ ຂອງແທ້ມັນຢູ່ເມືອງຕາໂອ້ຍນະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທ່ານຜູ້ຊົມກົດຕິດຕາມນະ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼັງຈາກທີ່ຖ່າຍທຳເພິ່ນຕຳເຂົ້າຕຳນ້ຳແລ້ວ ກະທາງບ່າວຕ້ອຍກັບບ່າວຕຽງຄຳເນີ້ຍ ຊິເດີນທາງໄປເມືອງຕາໂອ້ຍກ່ອນ. ແຕ່ວ່າທີມງານຂອງເຮົາກະຮູ້ສຶກຫິວໆເຂົ້າເນາະ ກະແວະຊື້ອັນອາຫານສຸກກິນຂ້າງທາງເນາະ ເພື່ອເວລາວ່າໄປຮອດບ່ອນພັກເນີ້ຍ ຈຶ່ງບໍ່ຍາກວ່າເພິ່ນເຮັດກິນ ເຮົາຊື້ໄປຮອດແລ້ວກະກິນເລີຍເນາະ.
ຢູ່ເມືອງນອງເນີ້ຍ ຢູ່ເມືອງນອງເວລາຂ້າງໃໝ່ໆນີ້ນີ້ຮ້ອນໄດ໋.
ຂາຍຫຍັງແດ່ອີ່ຫຼ້າຮະ? ເຈົ້າຂາຍເຈົ້າເມນ ຜູ້ໃດຂາຍຂອງກິນສຸກຜູ້ນັ້ນ ມາແມ່.
ແມ່ນບໍ່? ເວລາຂ້າງໄປຊີ້ລະມັນຮ້ອນໆນີ້ລະດາດປາກເນາະ.
<laughs> ສອງເອື້ອຍນ້ອງບໍ່ນີ້ລະ?
ແມ່ນ.
ສອງເອື້ອຍນ້ອງ. ເຈົ້າຂາຍຖົງເທົ່າໃດນີ້ມາ? ຖົງ 10,000. ສອງຖົງ 20 ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຖົງ 10 ສອງຖົງ 20 ໄດ້ບໍ່?
<laughs>
ໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ ສອງຖົງ 20 ຢູ່ແລ້ວ. ເອົາອີ່ຫຼ້າ ໄດ້ຫຍັງແດ່ແລ້ວນີ້? ໄດ້ຂົ້ວຊີ້ນເດ້.
ຄັນອ້າຍຕໍ່ຫຼຸດໃຫ້ໄດ້ບໍ່? ຕໍ່ຖົງໜຶ່ງ 15,000 ໄດ້ບໍ່? ຫຼຸດໃຫ້ແດ່ ໄດ້ເນາະ.
ຮຽນ ປໍໃດແລ້ວລະ? ປໍ 4. ຜູ້ນັ້ນນີ້?
ປໍ 5.
ປໍ 5 ເລີຍ. ສອງເອື້ອຍນ້ອງບໍ່ເຈົ້າ?
ແມ່ນ.
ຝາແຝດບໍ່?
ໂອ້
ລູກສາວເຈົ້າເອີຍ?
ອໍ ຝາແຝດ.
ຊື່ຫຍັງເຈົ້າລະ? ຊື່ຟ້າ.
ຝົນ.
ອັນນີ້ຝົນ.
ອັນນີ້ຖືກເສີຍ. ເດົາເລີຍ ເດົາເລີຍ. ຟ້າກໍຕ້ອງມີຝົນ.
ເອົາເດີ.
ຄັນວ່າຟ້າເຫຼື້ອມກໍຕ້ອງຟ້າເມກ.
ແມ່ຄ້ານ້ອຍ ເວົ້າຖືກໃຈອ້າຍເໝົາເລີຍນີ້ລະ.
ຊ່ອຍແມ່ໄດ້ລະ.
<laughs> ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ແຕ່ເກີດບໍ່ເອີຍ?
ໂອ້ ນ້ອງເສື້ອສີແດງໆລາຍນີ້ ເພິ່ນຕາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເບື້ອງໜຶ່ງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍເລີຍອອກໂຮງຮຽນຊະ. ໂອ້ ຟ້າກັບຝົນ ຟ້າເນາະພຸ້ນ.
ຕຽງຄຳນາກາຍ.
ຟ້າ.
ຕຽງຄຳນາກາຍ.
บ่แม่นเตียงทองเด้ เตียงทับ
บอกช่องเฮาได้ได้
สายโตไทย แล้วก็วิถีชนบท เมืองลับแลนี่เพิ่นละต้นตำรับ
เป็นเท่าไหร่นี่ล่ะ สามถุงนะ
เดี๋ยวเช็คคอนเทนต์เด้อ
30
เดี๋ยวเช็ค
เออ 30 พันเนาะ ถุงละ 10 พัน แม่ค้าน้อย โอ้ เลี้ยงลูกคนเดียวบ่เอ่ย โอ้ บ่มีผัวเนาะ
เลี้ยงเดี่ยว
ชื่อหยังก็เอ่ย
สา
อ๋อ เอื้อยสา แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
ยังโสดเด้อ
โสด โสด
โสดจีบได้
ลูกจักคนก่อ สี่คน อันนี้ลูกสาวฝาแฝดเนาะ น้องฟ้านี่ เสื้อสีฟ้านี่ ผู้นั้นน้องฝน
เคยฟังเพลง
แต่ว่าน้องฝนนี่ออกโรงเรียนแล้วเนาะ
ลูกสี่บ่
ยังแต่น้องฟ้า
ลูกสาว
ลูกสี่ของอันกี้ดาวเพชร โอเคอยู่ ม่วนอยู่ ตัวนี้เลย ตัวนี้ช่องของน้อง
เพิ่นกดติดตาม
ทางยูทูบ ทางแฟนเพจ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ ฝากติดตามแน่ว่าสิ เว้าเป็นบ่
น้องฟ้า น้องฝน น้องฟ้า น้องฝนเอ้ย
เอ้ย อายเลย โอ้ย พอละ หยอกแม่ค้าน้อยส่ำนี้เนาะท่านผู้ชม โอเค ทีมงานเรามีภารกิจไปเมืองตะโอ้ยต่อ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เมืองตะโอ้ยพุ้นน่ะเนาะ